พี่ยี่ห้า
เบอร์ยี่ห้าเหรอครับ
ใช่ครับยี่ห้าบาท สวยนะพี่
อ๋อสวย สุดยอดนะ
ยอดเลยจ้า แล้วก็มีเบอร์สวยกว่านั้นอีกยี่สิบแปดบาท
ไหนพี่ดูหน่อยครับ
เอาเช็ค
สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เขามารับชมครับวันนี้พ่อกับบ่าวอีสานอีกแล้วครับ วันนี้พ่อกันอยู่ตลาดสี่มุมเมืองครับบ่าวอีสานสิพามาเบิ่ง ฝรั่งครับมาเช็คราคาฝรั่งอยู่ตลาดสี่มุมเมืองครับ ยี่ห้าเหรอครับ
พี่ยี่ห้า
เบอร์ยี่ห้าเหรอครับ
ใช่ครับยี่ห้าบาท สวยนะพี่
อ๋อสวย สุดยอดนะ
ยอดเลยจ้า แล้วก็มีเบอร์สวยกว่านั้นอีกยี่สิบแปดบาท
ไหนพี่ดูหน่อยครับ
เอาเช็คมาดู ข้างในพี่ แปดบาท สวยเลยตัวเนี้ย
สวยอยู่
หวานเจี๊ยบ
แบรนด์หนึ่งพี่กิโลครับนี่
ลังที่แปดโลพี่
แปดโล
ครับ
ไปถ่ายลังเลยครับเพราะว่าอยู่ทำไอ้หลังรถผมมีไอ้ตะกร้าอยู่พี่
อ๋อได้พี่
ไอ้ลานมะม่วงอะพี่ ช่องที่สิบสามครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าครับ
อ่า ม่วงยี่สิบสาม
ครับผม
สี่ห้าพี่ขอบคุณครับ
เท่าไหร่นะพี่
ห้าร้อยครับยี่สิบแปดบาท
ไอ้ยี่สิบแปดบาท
ครับ
ฝรั่งนี่ก็มีหลายราคาครับพี่น้อง แล้วแต่เกรดครับ แล้วแต่มือผมครับลางมือก็ แพงลางมือก็ถูกครับ แล้วแต่ของเข้าหน่อยเข้าหลายครับ ราคาก็ได้อยู่ โลละสิบห้าบาทยี่สิบบาท ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท ก็มีครับแล้วแต่เกรดครับ เกรดดีแน่ก็ยี่สิบห้าสามสิบครับ ช่วงนี้ครับ ถ้าพี่น้องสนใจก็มา เรียกซื้อเรียกหาได้เด้อครับจะซื้อไปกินหรือว่าซื้อไปขายครับ อยู่ตลาดสี่มุมเมืองครับ นี่เป็นล็อก ฝรั่งครับส่วนหลายจะเป็น ฝรั่งล็อกนี่ครับ แผงใหญ่อยู่ครับ หลายแผงความครับ เจ้าบาทนะครับ
สามสิบบาท สวยถูกลูกเลย
อืม
มาเฮ็ดใหม่ก็มาเบิ่งใหม่อีก
ครับ
งามถูกลูกก็จะถูกง่ายกว่านี้ก็มี
รอบที่แล้วก็โอเคอยู่ครับ สวยอยู่ครับสวยอยู่ รอบหน้าด้วยครับวันอังคาร
มีมากเลย
วันอังคารครับ
แต่ว่ามีมากว่าจัก
บ่ อืม
คือมาเอารอบนี้ได้หรอ
ไอ้ผมไอ้ บ่มื้อนี้บ่มีออเดอร์ฝรั่งครับไอ้ออเดอร์บักกีดาครับเพราะว่าส่งกันลูกค้าต่างชาติไปครับมื้อนี้เขาบ่มีออเดอร์ครับ เพราะว่าวันอังคารมื้อนะครับ
มันมีมาเบิ่งหามีเด้อ
ครับผมงามอยู่ ครับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ